สมมุติว่าถ้าเราโสดแล้วเราฉีดขวดนี้ไปลอยกระทงคิดว่าจะได้คู่หรือว่าเสียตัวคะ
มีอะไรเรื่อง
ค่ะคิดว่าคนที่ชอบดมกลิ่นแฟนนี่ถือว่าแปลกไหมคะ
ก็แล้วแต่ความชอบอะค่ะ
ไม่แปลกนะคะเพราะเราก็ชอบดมกลิ่นแฟนเหมือนกันน่ะดมจนมันรำคาญนะคะ
คือแบบ ติดมากอะค่ะ
ไม่แปลกนะครับปกติยิ่งกว่าดมเลยครับ
ถ้ากินแฟนได้มันกินไปแล้วค่ะพี่
นี่มึงนี่
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีอารมณ์ขึ้นนะครับ
อารมณ์ขึ้นค่ะ
แล้วชอบดมส่วนไหนของแฟนคะ
โอ้ชอบไหล่อะค่ะมันซุกๆแล้วฟินดี
หนูโสดค่ะพี่
ดมทุกส่วนเลยครับ ตรงซอกคอครับ
ซอกคอมันนะครับเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
ช่วงอกค่ะชอบซุกชอบกอด
แก้มครับหอมดีครับ
ชอบดมส่วนหน้าอกของแฟนนะครับเพราะว่าทำให้สดชื่นดีแล้วก็
ฟินที่สุดนะคะเน้นๆก็คงต้องเป็นตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวตรงนั้นนี่คือตรงไหนคะ
ค่ะ
ถ้าซื้อน้ำหอมให้แฟนจะฉีดตรงไหนของแฟนคะ
จักรแล้เลยค่ะจักรแล้จะได้หอมด้วยแล้วก็หน้าซุกๆฟินค่ะ
คิดว่าฉีดทั้งตัวเลยครับดมทั้งตัวเลยครับ
ซอกคอซอกอกคู่คือดีค่ะฟินสุด
มันค่อยมีกลิ่นแบบหอมกลิ่นหอมที่แรงกว่าตรงอื่น
ก็ของผมนะครับจะฉีด ตรงครับ
มันจะไม่แสบเหรอคะพี่
ก็อย่าไปฉีดตรงๆสิครับ
ผมออกจากเรื่องนี้จากฉีดสิ
เดี๋ยวให้ลองฉีดน้ำหอมในมือก่อนนะคะแล้วดมดูว่ามันเป็นกลิ่นยังไง
กลิ่นเหมือนกุหลาบอ่อนๆมีความเซ็กซี่นิดๆโล่งดีครับสบายดีไม่ฉุนเกินไปครับ
มันออกหวานแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงละมุนละมุนหน่อยครับฉีดแล้วโยเยมากครับ
โอ้แม่สาวน้อยกลิ่นเธอมันน่าหวนมากเลยแม่อยากจะฉีดดม แหก
ค่ะแล้วสีฟ้าล่ะคะกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
อารมณ์แบบกลิ่นเท่ๆ sport sport หน่อยครับ
ก็มีกลิ่นดึงดูดนะคะกลิ่นผู้ชายกลิ่นอายของผู้ชายค่ะก็ดึงดูดเรา
เหมือนผู้ชายเล่นกีฬามาแล้วเรา หิว เข้าไปหอมเขา
วานิลาหอมๆยั่วๆดีค่ะพี่
ยั่วอะไรคะ
ยั่วเยะค่ะพี่ ดีจังเลยอะ
หอมอ่ะกลิ่นแบบละมุนละมุนวานิลากาแฟหน่อยอะค่ะถ้าฉีดอย่างนี้หนูดมทั้งวันอะ
โอ้ <laughs> สมมุติว่าถ้าเราโสดแล้วเราฉีดขวดนี้ไปลอยกระทงคิดว่าจะได้คู่หรือว่าเสียตัวคะ
โอ้โห นี่เลยเหรอคะ
มีอะไรเรื่อง
ไม่นกแน่นอนค่ะ
ฉีดแล้วก็เข้าเซเว่นครับ
เข้าไปทำอะไรคะ
เข้าไปซื้อทุกอย่าง
ก่อนจะเสียตัวคงได้คู่ก่อน
เสียตัวแน่นอนครับ
เอาเป็นได้คู่แล้วกันค่ะถ้าหอมอย่างนี้น่าจะไม่พลาดอยู่แล้ว แต่เสียตัวไหมนี่อีกเรื่องนะ
ถ้าผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้เดินผ่านหันคอเช็ดเลยครับ
ตัวหอมขนาดนี้
ได้เสียแน่ๆค่ะพี่
เดี๋ยวทำไมสองข้อ
หนูถือ concept ว่าบนคานจะมีอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่มีหนูค่ะพี่
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากคำคมสั้นๆ อะไรก็ได้ถึงวันลอยกระทงหน่อยค่ะ
กระทงอ่ะแค่หลงทาง แต่คนข้างๆอ่ะหลงหมดใจครับผม
โอ้ย
วันเพ็ญเดือน 12 คนนี้กูจองใครมองเจอตีน
ถ้ายังไม่มีกระทงมาเอากับเราได้นะ
หมายถึงเอา
เอากระทงครับผม
ลอยกับใครคงไม่สุขใจเท่าลอยกับเธอค่ะ
เพราะเปลวไฟจากแสงเทียน ความ เลยข้อมคำ
อยากมีคู่ต้องน้ำหอม BERTONG เลยครับ
อย่าลักเหรียญกูเด้อ
<laughs>